รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการอสม.หมอชาวบ้านวันนี้ พาไปดูการทำงานของพี่ๆอสม.เขตเทศบาลตำบลขลุง ชุมชน 7 ชุมชนเกาะลอย อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ลงพื้นที่ชุมชนดูแลผู้สูงวัยอย่างใกล้ชิด เพราะมุ่งมั่นอยากให้คนในชุมชนมีความสุข ยิ้มได้สุขภาพใจและกายแข็งแรง และวันนี้จะพาไปรู้จักกับวิธีง่ายๆในการดูแลผู้สูงวัยให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาวะที่ดีในรายการวันนี้ครับ ช่วงอยู่ดีมีสุขในวันนี้ พามาที่เทศบาลเมืองขลุง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี พี่ๆอสม.ที่นี่ทำงานกันอย่างเข้มแข็ง มีการวางแผนดูแลสุขภาพของพี่น้องคนในชุมชนอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะการลงพื้นที่ของพี่กุศล ประธานอสม.เขตเทศบาลตำบลขลุง ชุมชน 7 ชุมชนเกาะลอย อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยทีมงานอสม.ในการลงพื้นที่ดูแลสุขภาพของผู้สูงวัยและผู้ป่วยในชุมชน
วันนี้เราก็มาประชุมกันนะครับเพื่อ ดูว่าเดือนที่แล้วที่เราไปทำงานกันเนี่ยได้ผลมันเป็นยังไงบ้าง นะมีอะไรบ้างที่เราทำไปแล้วมีเรื่องสืบเนื่องอะไรยังไงก็ให้เรามาคุยกัน นะครับ
วันนี้ก็เราก็จะลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมผู้สูงอายุ ที่มีอาการทางแขนคือเกิดจากอาการคันเราจะลงเยี่ยมประมาณ3เคส
สามเคส
เคสแรกลุงมโนสุขสำราญเคสที่ 2
มโนอยู่นะอยู่ซอยแสนสุข
ใช่ใช่
ซอยแสนสุข
แล้วคนที่2ก็ยายเพน
เจเพนก็อยู่แถวนี้ข้างวัดนี่เนาะ
ใช่ แล้วเคสที่ 3เราจะไปไหมยายเคิม
วัดนี้ ในเคิมก็เดี๋ยวเราดูถ้ามีเวลาเหลือนะเพราะแกอยู่ไกลหน่อยก็เดี๋ยวก็ลองดูนะเดี๋ยวเราท่านั้นเราก็ลองไปเยี่ยมแกกัน
ได้
ในเคิมแกก็อายุเยอะ น่าจะเยอะที่สุดในตำบลเราแล้วตอนนี้แกก็90กว่า
อืม
เนาะ
อืม
แล้วเดือนที่แล้วเป็นไงบ้างงานการเราไปเยี่ยม ไปสำรวจไปดูสอน อย่างมีเคสมีไอ้นี่ไหม
การออกกำลังกายก็ไปได้ดี
มีการออกกำลังกาย
เพราะว่ามี ประสิทธิภาพดีคือมีคนแก่สูงอายุ 82 กระดูกสันหลังแกโค้งงอแล้วพอได้ออกกำลังกายมาได้3 เดือนปรากฏว่ากระดูกแกกลับฟื้นคืน แล้วก็ขาจากที่ว่านั่งขัดสมาธิอะไม่ได้
ดีขึ้น
ตอนนี้ขัดสมาธิได้แล้ว
อ๋อก็ดีดีดี
แต่ก็ยังกระดกนิดหน่อย
ก็ดีครับ
อืม
แล้วไงมีผู้หญิงคนท้องมีอะไรไหม
อันนี้ อันนี้เราทำกันขึ้นมาเองเนาะ
ทำเองจ้ะ
ใช่เพื่อผู้สูงอายุในชุมชนเราเป็นการออกกำลังกายแบบง่ายๆโดยที่ผู้สูงอายุไม่เกิดอุบัติเหตุ
อืม
ใช่ค่ะ
นะ
ทำอยู่กับบ้านนอนอยู่บนเตียงก็สามารถทำ
ทำได้เนาะบอก
อืม
ใช่
เบาๆไม่หนัก
ทำนอนหรือจะนั่งดูทีวีบนเก้าอี้ก็สามารถออกกำลังกายได้
แล้วมีเคสอื่นไหมมีใครไปเยี่ยม คนท้องหรืออะไรหรือเปล่าหรือได้ให้คำแนะนำชาวบ้านเรื่องไอ้รสหวานมันเค็มกันบ้างไหม
ก็
มีค่ะ
มีอยู่
นะได้ไปทำกันเป็นประจำเนาะ
ค่ะ
คือเราก็ดูแลกันตลอดอ่ะไปเดี๋ยวพวกเราไปเยี่ยมยายเพนกัน นะเดินไปตรงนี้เองอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆ ผมกุศลนามกรครับเป็นประธานอสมของตำบลขลุงครับก็ หลักๆก็เราเน้นการพูดคุยกันครับมีการประชุมกันทุกเดือนของทั้งตำบลนะครับแต่ในของเขา คือของเรามันเป็นเขตเทศบาลเมืองเราจะไม่เรียกหมู่บ้านเราจะแบ่งเป็นชุมชนนะครับก็จะมีชุมชนอยู่ทั้งหมด11ชุมชน นะครับก็แยกย่อยกันไปอันนั้นคือเขาประชุมกันเองแต่ทุกเดือนเนี่ยเราจะประชุมกันครั้งหนึ่งแล้วก็มีการอบรมเพิ่มศักยภาพโดยหมอจากทางโรงพยาบาลขลุงมาให้ความรู้ให้อะไรเพิ่มเติมตลอดทั้งปีครับแล้วเราก็ทำโครงการ นี้โดยอาศัยงบของกองทุนหลักประกันสุขภาพเราทำโครงการที่ไปเสนอกับกองทุนหลักประกันของเทศบาล ครับ การดูแลคนในชุมชนของเราเนี่ย คือชุมชนของเราส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างเป็นชุมชน ก็ค่อนข้างแออัดนะครับค่อนข้างแบบคือจะอยู่ใกล้กันมากทุกคนเนี่ยแทบจะรู้จักกันหมดเลยการพูดคุยก็เหมือนพี่ๆน้องๆพูดคุยกันญาติพี่น้องไปเยี่ยมเยียนไปพูดคุยเราก็ให้ความรู้จากที่เราได้มาจากคุณหมอแล้วก็แนะนำกันไปนะครับในเคสแต่ละบ้านที่เรารับผิดชอบกันอยู่ครับรู้สึกดีครับความรู้สึกผมความที่เป็นอสมมานี่รู้สึกดีมันรู้สึกว่าเราทำไปเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของเรา เราทำเพื่อประโยชน์ของชุมชน ของพี่น้องของส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นของญาติๆเราเองนะได้ความรู้มาดูแลญาติพี่น้องเราเองมากกว่านะครับแล้วเราก็ถือตรงนี้เราก็ได้ตัวเราเองก็มีความรู้นะครับญาติพี่น้องเราก็ไม่เจ็บไม่ป่วยอันนี้เราก็ได้บุญกุศลมาเข้ากับตัวเราเหมือนกันครับ
อย่างที่ว่าอสม.เขตเทศบาลตำบลขลุง จังหวัดจันทบุรี เขาเข้มแข็งพร้อมที่จะทำงานเพื่อชุมชนในทุกครัวเรือน พาไปดูภารกิจของพี่ๆอสม.เขตเทศบาลตำบลขลุงกันบ้างครับนำโดยพี่กุศลนามกร ประธานอสม.เขตเทศบาลตำบลขลุง พร้อมด้วยทีมงานอสม.ทุกคนได้ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงวัยในชุมชนกับเคสแรกคุณยายดวงเพ็ญนามวงผู้สูงอายุที่เคยประสบอุบัติเหตุแต่มีพี่ๆอสม.คอยแวะเวียนมาดูแลอยู่ตลอดทำให้มีกำลังใจส่งผลให้มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใสไปชมกันเลยครับ
เรียก
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้หนูมาเยี่ยม วันนี้มาเยี่ยมโก้กินข้าวยัง ยังเหรอจ๊ะ
ยังอีกแล้ว <laughs> ยังอีกแล้ว
เป็นไงมั่ง
ทางนู้น
สายแล้วนะยังไม่กินข้าวอยู่คะ
ยังไม่กินข้าวอีกเหรอ ยังไม่กินข้าวอีกเหรอ เนี่ยเราทำอะไรอยู่เนี่ยสวนสารพระธรรมเหรอ
พูดดังๆ พูดดังๆ
อะไร
เอาไปนักเขาเลย
ก็เคสนี้ก็ยายเพนนะครับก็มีอาการ แขนหักเนาะกระดูกร้าวเนื่องจากหกล้ม นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีแล้วหักข้างไหนครับข้างในซ้ายเนาะก็ผิดรูปนิดหน่อย นะครับอย่างอื่นก็ดีเนาะยายเนาะ ทานได้ นอนหลับ <laughs> เนาะครับ นี่ก็ดีแล้วเนาะ
มันปูดขึ้นมาหน่อยๆเพราะว่ามันผิดรูป
ปูดมันจะผิดรูปนิดนึงจะผิดรูปนิดนึง
มันต่างจากข้างนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
โกกำได้ไหม กำได้ไหม
กำไหม
กำ
กำมันยังแข็งมันจะ
ยังตึงอยู่
กำได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย
ตึงๆยังก็
งอแค่งอได้เฉยกำไม่ได้
แต่ก็ยังดีเนาะ ทานข้าวเองได้เนาะแต่ต้องมีคนเตรียมต้องอะไรก็ดูแลแต่ใส่แพมเพิร์สไปห้องน้ำไม่ทัน ใส่แพมเพิร์สอยู่ครับอะไรวัดความดันวัดความดันลองย้ายวัด ไปวัดความดันหน่อยนึง
ยายมีโรคประจำตัวอะไรไหม
นิดนึงนะ
จากอันนี้
ดูเป็นไงมั่ง ได้อยู่อ่างายอันนี้ก็ได้ แป๊บหนึ่งนะ มันจะรัดนิดนึงนะยายนะ ตรงนี้มันจะรัดแขน แถวเนี้ยเขาจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวของคริสตชนนะรอบหมู่บ้านเนี่ยเป็นครอบครัวคริสต์ เพราะงี้คนสูงอายุจะชอบจะสวดสายพระคำนะอันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเขาก็สวดไล่เม็ดไปก็ขยับมันก็จะมีการขยับตัวขยับอะไรมีการเคลื่อนไหวของร่างกายแล้วก็ทำให้สมองเนี่ยไม่เสื่อมด้วยเพราะว่ามันจะมีบทภาวนาที่จะต้องท่องประจำเขาก็จะมีความเรื่องของความจำของอะไรเขาก็จะดีขึ้นนี่ก็ดูโอเคเนาะป้าเพนเราก็ดูแลแข็งแรงสดชื่นดี นะกระดูกอะไรก็โอเคนะครับนะป้านะ
งั้นก็
ได้นะครับบ้าสวัสดีครับแล้วก่อนสวัสดีครับไว้มาเยี่ยมใหม่นะครับ
ลาป้าตรงนี้เลยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
เยี่ยมใหม่
เอาไว้พอ
ครับ
ก็ดีค่ะ แบบเออก็ <laughs> ก็ดีมากค่ะแบบเวลาจะอะไรเรื่องยาเรื่องอะไรอย่างนี้เขาก็ บริการดีก็แบบเหมือนป้าเขาก็ไปหาหมอเนี่ยเนาะก็อสมเขาก็มาถามไถ่อะไรเงี้ยค่ะก็ไป ดูแลให้หยุกยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาก็วัดความดันเหมือนป้าเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรอะเนาะเหมือนก็โรคแก่อย่างเงี้ยค่ะเออก็วัดความดันว่าเป็นนู่นเป็นนี้เปล่าเวลาป่วยเวลาอะไรเขาก็มาเยี่ยมอะค่ะถ้าเกิดเขารู้ว่าป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมาค่ะตอนที่แขนล้มไม่ได้อยู่อะค่ะเขาอยู่กับลูกสะใภ้อีกคนนึงค่ะ ก็ล้มตรงเนี้ยเหมือนเขาจะขึ้นนั่งแต่ตอนนั้นป้าก็ยังพอมีแรงเดินนะเนาะ เขาก็จะล้มเขาจะหงายไงไม่รู้เขาก็เลยเอาแขนไปดันมันก็เลยหักเหมือนกระดูกมันก็ ก่อนไปหมดแล้วอะเนาะ อายุขนาดนี้แล้วอะเออพอตอนอสมเขารู้เขาก็เข้ามาดูอะค่ะว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหาหมอยังก็คือเขาก็มาดูแลเนาะบางครั้งเราก็ไม่สะดวกหรือไงก็ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ
ไปกันต่อกับอีกหนึ่งเคสของผู้สูงวัยที่พี่กุศลและทีมงานอสม.คอยดูแลอย่างตลอดก็คือคุณยายเคลิ้มนามวงผู้สูงอายุท่านนี้ดูแลสุขภาพตนเองเป็นอย่างดีมีอายุ100 ปีแล้วยังสดใสแข็งแรงเพราะมีทีมอสม.และคนในครอบครัวคอยดูแลอย่างใกล้ชิดส่งผลให้เป็นคนสูงวัยอายุ100 ปีที่ยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งกายและใจ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุคนทิพย์บรรจงค่ะเป็นอสม.อำเภอขลุงตำบลขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ ด้านสุขภาพของ คนในชุมชน แล้วก็ เรื่องบริหารจัดการลูกน้ำยุงลายและความสะอาดตามบ้านของที่เราเข้าไปดูแลถ้าบ้านไหนที่มีผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็เข้าไปดูแลทำความสะอาดให้ในเบื้องต้นเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ส่วนการแนะนำด้านสุขภาพก็ให้ลดหวานมันเค็มเพื่อที่เราจะไม่ป่วยในวันข้างหน้าเพื่อสุขภาพที่ดีของคนในชุมชนในเบื้องต้นก็มีตรวจ เกลือ ตามบ้านเราจะมี ที่วัดระดับของเกลือนะคะ ตามบ้านว่าทำกับข้าวเนี่ยให้ลดหวานมันเค็มลง เรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้ประชาชนที่เราดูแลและรับผิดชอบมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็พร้อมที่จะ เดินไปด้วยกัน แล้วก็ให้มีผู้ป่วยที่น้อยลง ตอนนี้ผู้ป่วยติดเตียงเริ่มเยอะขึ้นสำหรับที่เราดูแลก็ตอนนี้ก็มีประมาณ30กว่าเคสที่ผู้ป่วยติดเตียง เราก็อยากให้ ประชาชนของเรามีสุขภาพที่ดีค่ะ ความภูมิใจความรู้สึกที่เราได้เป็นอสมนะคะเราภูมิใจที่เราได้มีบทบาทในการดูแลคนในครอบครัวก่อนแล้วก็ไป ในชุมชนของเราที่เรารับผิดชอบ มีทั้งหมด8ชุม เรากระจายกำลังกันดูแล ทุกคนก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ออกทำงานเป็นประจำค่ะ
ก็ได้ยินไหมนะ
ยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะคุณยายเคิม
อืม
อายุ100 ปีแล้วค่ะสุขภาพยังแข็งแรงดี
ดีอยู่
พี่น้องลูก
อยู่
นะ
หลานไปหมดแล้ว
แต่หูไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
เหลือคนเดียวเนี่ย
เหลือคนเดียว
ไม่รู้จะหอมไปสักที
ความจำยังดีอยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> ฮะ
ความจำยังดีอยู่เนาะ
ดี ดีหมดทุกอย่าง
หูอ่ะแล้วหูอ่ะหูได้ยินดีไหมได้ยินชัดไหม
แต่หูไม่ค่อยดีหูมันดับ
หูไม่ค่อยดีใช่ไหม
เออ
หูมันดับ
อ๋อ
แต่ความจำนี่รู้หมดจำได้ตั้งเล่าตั้งต้นจนจบไป
อืม ไม่เหรอ
เราได้หมด
อืม
ไม่ลืมความจำไม่ลืม
อ๋อ
อันนี้มีโรคประจำตัวอะไรป่ะ
ฮะ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมกินยาอะไรอยู่เปล่า
<laughs>
กินยาไหมวันนี้มียายอ่ะมียาที่จะต้องกินประจำวันไหม
กินเช้าก็เย็น
กินเช้ากับเย็นใช่ไหม
ยาความดัน
แล้วก็ทุ่มหนึ่ง
อ๋อ
อืม
5 โมงไปถึง2 ทุ่ม
อืม
อย่ากินอย่างเลย
อืม
หลานไปเอายาเพิ่งเอายามา
เอามาให้ไออูเหรอ
ไม่ได้ไปหมอก็ให้ไปเอายาอย่างเดียว
อ่า อ๋อ
เดี๋ยว
เป็นไงบ้าง
แล้ววันนี้กินข้าวยังกินข้าวยัง
กินแล้วกินล้างชามล้างหม้อ
กินข้าวได้ตามปกติเนาะ
เออ
จานนี่ล้างเองเลยเหรอ แล้วข้าวหุงเองไหมเนี่ย
เออ
โอ้หุงข้าวเองล้างจานเองอายุ100 ปีเนี่ยนะ
ทำกับข้าวเอง
ทำกับข้าวเอง
100 ปี
สุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นยางที่เราผลิตเองทำเองค่ะ คือเรียนแบบมาจากฟิตนาวเพื่อเอามาให้ผู้สูงอายุเพื่อได้ออกกำลังกายอยู่ในบ้าน โดยว่าไม่ต้องออกไปข้างนอก ก็ วิธีการง่ายๆเนาะยายเนาะอ่ะยายจับอย่างนี้นะคะอ่ะจับค่ะ
วิธีการ จับสองมือ
จับ
พูดดังๆหน่อย
ทีนี้ยายดึง
นี่ อันนี้ดึง
นั่นแหละดึงเลยค่ะ
ทำกี่ครั้ง
ดึง อันนี้ทำงอแขนนะคะ อันนี้
ใกล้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 ๆตัว
แล้วดึง ดึง
นิดนึงเออ
ดึงเท่าที่ยายดึงได้นะคะ ไหวไหมคะ
โอ้แต่แข็งแรงขึ้นนะเนี่ย
แข็งแรงมากเลยค่ะ
เนี่ยทำบ่อย
อันนี้คือจะได้
เออ
ๆเลยเหนื่อย
กล้ามเนื้อแขนนะคะ เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง ขาคุณยายยังพอมีแรงเนาะ
อ่า
แต่ว่าก็มีเจ็บบ้างเวลานั่งขึ้นมาก็จะเจ็บขึ้นแขนนะคะ
เออ
แล้วคุณยาย
โยกได้
นั่งเก้าอี้ได้ไหมคะ
ฮะ
นั่งบนเก้าอี้ได้ไหม
ได้
เวลานั่งบนเก้าอี้ยังนั่งได้อยู่เนาะ
เออ
ขึ้นไหวป่ะขึ้นไปนั่งได้ไหมเก้าอี้อ่ะขึ้นไหวป่ะ
ขึ้นยังขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ได้ไหมคะ
ได้อ่ะ
ไม่ได้
อ๋อต้องใช้หมอนดัน
นั่งได้ก็ต้องมีอะไรรองแล้วก็
แล้วเวลาคุณยายนอนลงไปเนี่ยคุณยายยกขาได้ไหมคะ
ค่อยๆลองขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
ได้
งั้น
นอนนะนอนนี่ไง
ลองนอนดูนะคะ เอาหมอนไม่ยากค่ะหมอนไม่ยาก ค่ะเอาให้คุณยายเอาหมอน อันนี้จะเป็นท่าขานะคะ คุณยาย
ยายจับ
ยกขาขึ้นนะคะนิดนึง
งอขา
ยกขายกขา
งอขาค่ะยกขาขึ้น
ยกขายกขาขึ้น
นั่นแหละมือจับ
เออ
มือจับ
ยางเลยค่ะ อันนี้จะเป็นท่าปั่นจักรยานยายดึง
ดึง
ดึงขาดึงขานะคะเอาขาหด
ขา
อดข้างนึงขยับผัดกันผัดกันผัดกัน
แล้วก็ยับ ดึง
ยืดยืด
ยืด
ทีละข้าง
นั่นแหละเหมือนปั่นจักรยานอ่ะ
เหมือนปั่นจักรยานนั่นแหละค่ะอันนี้คือจะช่วยกล้ามเนื้อขาไม่ให้แบบ เกร็งมาก
ได้ปะ
ได้ไหมคะได้ไหม
ก็ดีค่ะ ดีที่เขามาเยี่ยมดูแลยาย เวลาแบบไปโรงพยาบาลเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาวัดความดันเจาะเลือดเจาะอะไรให้ค่ะ อยากฝาก เวลาแบบยายเจ็บป่วยอะไรเงี้ยค่ะ ยายไปโรงพยาบาลไม่ไหวเงี้ยค่ะ อยากให้อสมเข้ามาดูแลหน่อยค่ะ ขอบคุณพี่ๆอสมที่เข้ามาดูแลยาย เข้ามาเยี่ยมเยียนยาย เพราะยายไม่สามารถเดินไปไหนได้ค่ะ ยายอยู่กับที่ค่ะ คือแบบอยากให้เข้ามาหายายบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาดูแลยาย ขอบคุณมากค่ะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นของอสม.เขตเทศบาลตำบลขลุง อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี นำโดยพี่กุศลนามกรประธานอสม.เขตเทศบาลตำบลขลุง จังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยทีมงานอสม.ที่เข้าไปช่วยดูแลกายภาพบำบัด ช่วยสอนวิธีการออกกำลังกายในการดูแลสุขภาพ จนกระทั่งทำให้ผู้สูงวัยในชุมชนมีสุขภาพที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข
อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจากยางยืดนะคะ ยางที่เราไว้รัด อาหาร ที่แม่ค้าใช้กัน เราก็เอามาประกอบ โดยมียางยืด แล้วก็มีสายยาง แล้วก็มีห่วง เราเอามาร้อยให้มันเป็นเส้นได้4เส้น ใช้ได้ทั้งขาและแขน อันนี้ใช้สำหรับผู้สูงอายุที่ว่าไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็ไม่สามารถออกกำลังกายข้างนอกได้ ก็สามารถออกกำลังกายในบ้าน มันสะดวกสบาย ก็มีท่าออกกำลังกายง่ายๆ สำหรับผู้สูงอายุที่แบบ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ อันนี้ท่าที่1นะคะ เกี่ยวกับแขนนะคะ เราจะใช้ ตั้งข้อศอกแล้วดึงยืดออกไป 1 2 3 4 5 อันนี้คือท่าที่1นะคะ เราจะได้ช่วงกล้ามแขนค่ะ อันนี้จะเป็นท่าที่2นะคะ อันนี้ท่าที่2 ท่าที่สองเราจะเกี่ยวกับไหล่นะคะ หัวไหล่สะบักหลังค่ะ ลง1 2 3 4 5อันนี้ เกี่ยวกับกล้ามอกนะคะ กางออกไปค่ะ กางออกไป หบมาข้างหน้า1 2 3 4 5นี่ท่าที่สี่แล้วเนาะ ท่าที่สี่อันนี้จะเกี่ยวกับหัวไหล่นะคะคนที่แบบชอบหัวไหล่ปวดหัวไหล่อะไรอย่างนี้ กลางนี้นะลง ขึ้นให้สุด ถ้าลงได้ลงเลย ถ้าลงไม่ได้เอาแค่พอดีนะคะ ถ้าลงไม่ได้เอาแค่นี้ แต่ถ้าลงได้ลงไปเลย2 3 4 5อันนี้สำหรับคนหัวไหล่ติดนะคะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ อันนี้ท่าที่4แล้วเนาะเป็นท่าที่5เอาเป็น ดึงแล้วกันนะคะ อันนี้เราจะได้ทั้งแขนทั้งขา นี่ดึงดึงแล้วยืดออก 1 2 3 4 5อันนี้เป็นวิธีการที่เรา ให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายอยู่กับบ้านแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุที่ไปไหนมาไหนไม่ได้ก็จะได้ออกกำลังกายได้สะดวก แล้วก็อันนี้ก็จัดโดยทีมอสม.อำเภอขลุงค่ะ
ช่วงตามลงพื้นที่วันนี้พาไปดูพี่ๆอสมรพสตบ้านดูจังหวัดเชียงรายที่ต้องมีการพัฒนาและศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาเพื่อนำความรู้มาดูแลสุขภาพของคนในพื้นที่กับการอบรมฟื้นฟูความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขมาเติมความรู้กันครับ พี่ๆอสม.ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์เห็นฝนตกบ่อยๆแบบนี้ก็รีบลงพื้นที่ออกลุยงานทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเพื่อกำจัดไข้เลือดออกให้หมดไปจากชุมชนเรียกได้ว่าถึงฝนจะตกถึงแดดจะออกพวกเราชาวอสม.ทำงานกันทุกวันจ้า ปิดท้ายกับคลิปม่วนๆของพี่ๆอสม.บ้านแก้งร่วมกับรพสต.บ้านลาดตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกายใจใส่ใจผู้สูงอายุเสริงงามๆสนุกสนานตามช่วงวัยให้ทั้งใจและกายของผู้สูงวัยแข็งแรงและมีความสุขครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการอสม.หมอชาวบ้านแล้วครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ